สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬา รายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับ เราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการของเราขอเปิดรายการด้วยผลการแข่งขันกีฬาเรือใบนะครับ ซึ่งจัดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในรายการ สองพันยี่สิบห้า ILCA Thailand National Championship ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ณ สโมสรเรือใบราชวรุณ เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี โดยมีการจัดการแข่งขันในประเภท ILCA สี่ หก และ เจ็ด รายการนี้มีนักกีฬาจากหลายประเทศทั่วโลก โดยมีจำนวนนักกีฬารวมทั้งหมด เก้าสิบห้า คนเข้าร่วมการแข่งขัน และหลายคนก็เป็นนักกีฬาที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมาแล้วนะครับ และนอกจากนี้ครับยังมีนักกีฬาไทย ที่อยู่ในโครงการคัดเลือกจากสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย เพื่อเตรียมคัดตัวไปแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพอีกด้วย การแข่งขันวันนั้นก็ถือว่าเป็นไปด้วยความคึกคักและก็สนุกสนานครับ นักกีฬาทุกคนก็ปล่อยฝีมือ ชิงชัยกันอย่างเต็มที่ครับท่ามกลางทะเลที่สวยงามของเมืองพัทยาครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงครับ การจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ก็ทำให้ ส่งเสริมชื่อเสียงของแหล่งท่องเที่ยวเมืองไทยด้วยครับมีนักกีฬาจากหลายชาติมาร่วมแข่งขันกัน และสำหรับพิธีมอบรางวัลก็มีขึ้นในวันสุดท้ายครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผลการแข่งขันในส่วนของนักกีฬาไทยก็มีดังนี้ ในรุ่นอิลกาโฟ ชนะเลิศเป็นของ น้องดาวินชูครับนักกีฬาชายหนุ่มน้อยดาวรุ่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันครั้งนี้ ส่วนน้องข้าวตังครับนักกีฬายอดเยี่ยมของสมาคมเรือใบล่าสุด นางสาวปรินทร์ทรัพย์ยิ่ง ก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันครับ เฉือนกันนิดเดียวครับได้รางวัลรองชนะเลิศ นอกจากนั้นนักกีฬาไทยที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นก็มีสองพี่น้อง ทอนทันรัตนะที่คว้าอันดับสามและสี่ไปครอง โดยหลังจากนี้นะครับน้องๆนักกีฬาไทยก็เตรียมเข้าฝึกซ้อมกับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย เพื่อเตรียมทีมแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสามในปลายปีนี้ครับก็ขอให้น้องทุกคนนะครับตั้งใจฝึกซ้อมให้เต็มที่จะได้ ลงล่าเหรียญทองในซีเกมปลายปีนี้ครับ มากันที่รุ่นอิลก้าหกกันบ้างครับก็มีนักกีฬาไทยนะครับลงทำการแข่งขันหลายคนเช่นกันครับและก็มีผลการแข่งขันดังนี้ครับ ในรุ่นอิลก้าหกนะครับคนที่ได้รางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ก็คือน้องเกรซมอนโกเมอรี่ซึ่งเป็นน้องสาวของโซเฟียมอนโกเมอรี่นักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยที่เคยไปโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสมาแล้วนะครับ โดยกลุ่มนี้ครับอันดับสองก็เป็นของนักกีฬาจากมาเลเซีย สำหรับอันดับสามและสี่เป็นของนักกีฬาทีมชาติไทยครับน้องป๊อปอายนภศรขุนบุญจันทร์ ซึ่งเป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็มีน้องปริมทอฝันบุญนาคที่ เข้ามาเป็นอันดับที่สี่ครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับนักกีฬาทุกคนครับขอชื่นชมท่านที่ได้รางวัลด้วยส่วนน้องคนไหนที่ยังไม่ได้รางวัลในการแข่งขันครั้งนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับตั้งใจฝึกซ้อมมุมานะพยายามให้เต็มที่ครับเพราะว่ามีโอกาสได้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยปลายปีนี้ในการแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสามที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจะทำการแข่งขันกันที่สมาคมเรือใบแห่งประเทศไทยครับที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับผม เดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมมีบทสัมภาษณ์ของน้องเกรซมอนโกเมอรี่ครับซึ่งเป็นน้องสาวของโซเฟียมอนโกเมอรี่ที่ครั้งนี้นะครับคว้ารางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาเรือใบอิลก้าหกนะครับว่าเธอมีเส้นทางชีวิตอย่างไรและก็มีเป้าหมายอย่างไรมีความฝันที่จะเจริญรอยตามพี่สาวอย่างโซเฟียมอนโกเมอรี่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปพบกับน้องเกรซมอนโกเมอรี่กันครับ สวัสดีครับเกรซ
สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้แข่ง ในรายการนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ เมื่อวานแข่งทำได้ดีกว่านี้นิดนึงค่ะ แต่ก็ถือว่าผลงานก็เสถียรอยู่ค่ะ
เกรซมาเล่นเรือ ILCA หก
ค่ะ
ได้ได้กี่เดือนแล้ว
หนูเริ่มเล่น น่าจะเกินปีแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนั้นพี่มาช่วยซ้อมให้ค่ะก่อนรายการ Eastern Seaboard แล้วหนูก็เลยลองเล่นเป็น ILCA หกเพราะว่าพี่บอกว่าไม่กล้าไปสอน ILCA สี่เพราะว่าไม่ได้เล่นมานาน ก็เลยให้หนูมาเล่น ILCA หกแล้วหลังจากนั้น พี่ท็อปก็เห็นว่าหนูเล่นได้โอเคอยู่ค่ะ ก็เลยจะไปเป็นช่วยเป็นคู่ซ้อมให้พี่ค่ะ กับงานโอลิมปิก แล้วหลังจากนั้นหนูก็เล่นมาตลอดค่ะ มีช่วงพักไปเล่น สี่สองศูนย์ ไปประมาณ สาม เดือนค่ะ แต่นอกจากนั้นก็เล่น ILCA หกค่ะ
ความความต่างระหว่างเรือคู่สี่สองศูนย์
ค่ะ
กับเรือเดี่ยวเนี่ยมันมีความแตกต่างยากง่ายยังไง
หนูรู้สึกว่าเรือคู่มันจะเป็นการแต่ง มีโฟกัสเรื่องการแต่งใบเยอะอยู่ค่ะ มันจะเป็นแบบเทคนิคมากกว่า ILCA หกค่ะ มี หลายอย่างที่ต้องปรับ แล้ว ILCA หกมันจะ ไม่ต้องมีการร่วมมือกับใครอะค่ะ มันเป็นตัวเราเอง หนูก็ว่ามันก็ยากต่างกันค่ะ
ที่โซเฟียเป็นนักกีฬาโอลิมปิก เขาได้เอาประสบการณ์ในโอลิมปิกมาเล่าอะไรให้เราฟังบ้าง
ก็มีเล่าเรื่องบ้าง แต่ก็ส่วนมากก็จะเป็น เราดูเขาเองค่ะ ผ่าน เอ่อ track track อะค่ะ เราค่อยมาคุยกับพี่ทีหลังว่า เออ อันนี้เป็นอะไรมาบ้าง แต่เราก็พอรู้อยู่ค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นอยู่บนน้ำ
สิ่งที่เรามองพี่สาว
ค่ะ
คือเขาเรียกว่าจุดเด่นจุดแข็งจุดที่แบบว่าเราเอามาเป็นตัวอย่างมาพัฒนาตัวเราได้เนี่ยเราเห็นอะไรในตัวเขา
พี่โซเฟียมีวินัยมากเลยค่ะ คือจะตั้งใจออกกำลังกายอยู่บนน้ำก็ตั้งใจอยู่ตลอดเวลา แล้วไม่ค่อยมีเหมือนแบบไม่อยากทำไม่ไป คือพี่ไม่อยากทำแต่พี่ก็ทำอยู่ดีค่ะ พี่มีวินัยมากค่ะ
มีมีความตั้งใจในตัวเองไหมว่าวันหนึ่งเราจะมีเป้าหมายเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเหมือนพี่โซเฟีย
ค่ะ
อ่า
หนูอยากไปมากเลยค่ะ ก็ถ้าไม่ แอล เอ ก็ที่เมลเบิร์นหนูอยากไปค่ะ
ทำไมเราถึงอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของโอลิมปิก
ทำไม หนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบจุดสูงสุดของการเป็นนักกีฬาค่ะ แล้วหนูอยากไปให้ถึง
นอกจากพี่โซเฟียแล้ว นักกีฬารุ่นพี่ ที่เราเราชื่นชอบเราเห็นเขาเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลคือใคร
นอกจากพี่โซเฟีย มาพี่ท็อป พี่แบม <laughs> ค่ะ
เวลาเราเราเจอ เราอยู่กับพี่ท็อปเนี่ยพี่ท็อปเขาแนะนำอะไรเราบ้าง
พี่ท็อปเขาก็เป็นเป็นโค้ชหนูไปแล้วนะคะ
อ่า
ก็แนะนำทุกอย่างนะคะสอนหนูเลยค่ะ
ถ้าถ้าใน อีกห้าปีสิบปีข้างหน้าถ้าเราไม่ได้เป็น นักกีฬาเรือใบแล้วเนี่ยเราอยากจะเป็นอะไร สิ่งที่เราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก
ใฝ่ฝันไปตั้งแต่เด็ก ห้าปีสิบปีหนูอยาก เรียนด็อกเตอร์ค่ะ
อ่า อยากอยากทำงานอะไรอยากทำอะไรชอบอะไร
<laughs> ก็น่าจะ สายวิทย์อะค่ะ อยากทำถ้าเป็นเคมีไม่ก็เอ่อ neuroscience
ระบบประสาทและสมอง
ใช่ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ที่พี่ชอบถามนักกีฬาเรือใบทั่วไปกีฬาเรือใบเนี่ยมันเป็นกีฬาที่หนึ่งคนรู้จักน้อย
ค่ะ
เวลามีแข่งมีอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีคนรู้นักข่าวก็มาน้อยถ้าวันหนึ่งในอนาคตนะ เราได้เป็นผู้ใหญ่เราได้มีบทบาทในการบริหารทีมเรือใบหรือว่าสมาคมเรือใบอะไรเงี้ย เราจะทำยังไงให้คนทั่วไปเนี่ย รู้จักกีฬาเรือใบมากขึ้น
หนูว่าเปิด TikTok ก็น่าจะดีนะคะ <laughs> แล้ว มันเพราะว่าเรือเราติด GoPro ได้ ก็อาจจะเอา GoPro ติดไว้เราเอาไปลง TikTok หรือไม่ก็ทำ Day in the Life ว่าแบบเป็นนักกีฬาเรือใบทำอะไรบ้างค่ะ อะไรอย่างนี้ หนูว่าน่าจะดีค่ะ
สำหรับเด็กๆคนอื่นๆที่ เขาคิดว่าเรือใบเป็นเรื่องเรื่องยาก
ค่ะ
เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะไปเล่นได้อะไรเงี้ยมีอะไรจะบอกเด็กๆเหล่านั้นไหม
ทุกกีฬามันก็ยากหมดค่ะ มันแค่ยากไม่เหมือนกัน เรือใบมันอาจจะใช้เวลาในการเรียนนานหน่อย แต่พอเรียนแล้วมันก็ไม่ได้ยากกว่ากีฬาอื่นค่ะ มันแค่ใช้เวลาเพิ่มมานิดนึง ค่ะ แต่หนูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรมาก
เรามีวันนี้ได้เราอยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
อยากขอบคุณพ่อแม่พี่หนูค่ะ โค้ชทุกคนโค้ชครูหลิม พี่ท็อปครูโอ๊ตค่ะ แล้วสมาคมเรือใบแห่งชาติ แล้วสโมสรราชวรุณค่ะ แล้วปตทสผค่ะ Um, I'd like to thank um, the Yacht Racing Association of Thailand, R B Y C, all of my coaches, Kulim, Pitop, uh, Kuro, and everyone else who has ever taught me, and my family, and P T T E P. And we are really excited this year to have the SEA Games hosted in our home waters. So please ติดตาม <laughs> Follow us.
ครับก็นั่นแหละครับเป็นเส้นทางชีวิตของน้องเกรซมอนโกเมอรี่ครับน้องสาวของโซเฟียมอนโกเมอรี่ก็ต้องติดตามผลงานของเธอแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเกรซด้วยเพราะว่า เป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและก็มีความฝันนะครับในการที่จะ เดินตามรอยพี่สาวของเธอนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
เป็นไรอ่ะ
ผมตกงานนะครับ ผมจะไม่ทนอีกแล้ว
หยุด ใช้ทิชชู่เยอะโลกจะร้อน พออากาศร้อน ฝุ่นจะยิ่งเยอะนะ เฮ้ย คุณทำอะไรอีกเนี่ย
ผมจะเผารูปบริษัททิ้ง ผมอยากลืม
ควันจากการเผาไหม้ ทำให้เพิ่มฝุ่นในอากาศนะ จะไปไหนอ่ะ
ผมก็ไปขับรถเล่นให้มันหายเศร้าอะดิ
ขับรถยนต์ส่วนตัวโดยไม่จำเป็น ก็เพิ่มฝุ่นในอากาศ
แล้วผมทำอะไรได้บ้าง
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แค่อย่าทำอะไรที่เพิ่มฝุ่นละอองในอากาศก็พอ ไม่มีงานไม่เป็นไร แต่เราต้องมีอากาศที่บริสุทธิ์ เพื่ออนาคตที่สดใส ของคนรุ่นต่อไป
ช่วงนี้ครับเรามีความเคลื่อนไหวในวงการกีฬามอเตอร์สปอร์ตของเมืองไทยมาฝากครับ โดยวันนี้เป็นข่าวของก้องสมเกียรติจันทราครับที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจาก Red Bull นะครับผลิตภัณฑ์ระดับโลกที่สนับสนุนนักกีฬา extreme มาแล้วมากมายครับโดยการแถลงข่าวนะครับมีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับก้องสมเกียรติจันทรานะครับนักแข่งมอเตอร์ไซค์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนี้ เข้าสู่วงการมอเตอร์ไซค์ระดับโลก MotoGP ในฐานะนักแข่งคนไทย ที่ได้ลงแข่งเต็มฤดูกาลและล่าสุดนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจาก Red Bull แบรนด์ที่สนับสนุนนักกีฬา extreme ระดับโลกหลายคน และสำหรับน้องก้องนะครับก็เป็นคนไทยคนแรกที่ Red Bull ให้การสนับสนุนนะครับ โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับก้องสมเกียรติได้รับโอกาสสำคัญในการก้าวสู่ MotoGP การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบรุ่นใหญ่ที่สุดภายใต้สังกัด แอล ซี อาร์ Honda ก่อนเปิดฉากการแข่งขัน MotoGP สองพันยี่สิบห้า นะครับสมเกียรติได้เข้าร่วมการทดสอบรถแข่งรุ่น อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ที่สนามเซอร์กิตเดบาร์เซโลนาคาตาลุญญาประเทศสเปน เพื่อที่จะเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับรถที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของเขา หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าร่วม Winter Test ที่สนามเซปัง International Circuit ที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์และปรับตัวให้พร้อมที่สุดก่อนการแข่งขันสนามแรกของฤดูกาล การเปิดตัวของสมเกียรติใน MotoGP จะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนาคมนี้ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของน้องก้องสมเกียรติในงานแถลงข่าววันนั้นเลยครับ
ก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมในทุกๆ race แล้วก็ทุกๆการ test ด้วยนะครับ ก็จะสู้แล้วก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ให้ให้ดีที่สุด แล้วก็หวังว่าพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนจะพาผมไปทานข้าวอาหารอร่อยๆนะครับ ก็แล้วก็ฝากติดตามผมในแบรนด์หมวก Red Bull สวยๆด้วยในสนามบ้านเราที่ที่ที่ประเทศไทย ว่าดีไซน์จะออกมาเป็นแบบไหน ก็อยากให้รอดูดีไซน์ตอนช่วงไทย จี พี ครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงการ test แล้ว แล้วก็ผมก็จะพยายามเก็บรายละเอียดในช่วง test ให้พร้อมมากที่สุด แล้วก็พอมาถึงไทย จี พี ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ ขอบคุณครับ
คุณน้องกองครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับผมขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆนะครับที่วันนี้
ครับช่วงต่อไปของรายการนะครับเดี๋ยวพาไปเกาะติดความเคลื่อนไหวของฟุตซอลซูเปอร์ลีกครับในระดับอุดมศึกษาของไอมาเน่ไทยแลนด์นะครับก็เดินทางมาสู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก่อนที่จะถึงรอบ Final Four วันนี้เรามีภาพบรรยากาศการแข่งขันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบ Final Four ครับ ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับนี่คือ Sport Complex ชั้นสี่ครับเป็นสนามการแข่งขันกีฬาฟุตซอลครับในรายการ ไอมาเน่ Thailand Super League นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันในรายการนี้แล้ว ก็มีหลายทีมครับที่เบียดกันแย่งกันเข้ารอบ Final Four นะครับหรือว่าสี่ทีมที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้ก็มีธรรมศาสตร์นะครับที่น่าจะมีโอกาสมากที่สุดนะครับตามมาด้วยเกษมบัณฑิตสวนสุนันทาแล้วก็ราชพฤกษ์นะครับแล้วก็ราชมงคลพระนครเนี่ย สี่ห้าทีมนี่ครับเบียดกันอยู่วันนี้ก็เป็นนัดรองสุดท้ายครับแล้วเดี๋ยวนัดหน้าจะมีอีกนัดหนึ่งก็จะตัดสินชะตากรรมนะครับชี้ชะตากันว่าใครจะเป็นทีมที่สี่ทีมที่ดีที่สุดนะครับได้เข้ารอบ Final Four เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีภาพไฮไลท์การแข่งขันนะครับในคู่ระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์แล้วเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องๆผู้เล่นที่เป็นฝ่ายชนะกันครับว่าพวกเขามีความมั่นใจขนาดไหนเดี๋ยววันนี้ติดตามได้ในรายการเส้นทางกีฬาช่วงสุดท้ายวันนี้ครับ
เป็นทางด้านของราชพฤกษ์ก็เป็นฝ่ายได้เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายในจอที่รับชมอยู่นะครับ ข้างไหนก็ต้องพยายามเร่งเก็บแต้มไม่ได้ครับทั้งสองทีมนะครับพิเศษอัดฉีดคนไหนก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ ต้องเร่งให้กำลังใจน้องๆนะครับเหลืออีกสองเกมเท่านั้นโอ้โหในจังหวะนี้พลิกแล้วยิงเลยครับ สุภกรเสือโตครับ ทำประตูขึ้นนำให้กับทางด้านของราชพฤกษ์ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แมตช์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีชื่อนะครับแบบนี้กลับมาลงสนามได้อีกครั้งครับสุภกรเสือโต ก่อนคุ้มทุกข์นะครับ เปิดขว้างมาเลยครับแล้วมงเช็ดเปลี่ยนทางโอ้ยจังหวะนี้ จังหวะออกมาตัดบอลครับวรชิตนะครับ ธีรพงศ์ซอยเท้ามาแล้วยิง ยิงอัดเข้าไปครับขึ้นนำมาเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวกองเชียร์ของราชพฤกษ์ได้เฮต่อครับครั้งที่สองครับ จากจุดโทษของธีรพงษ์คงมณีนะครับขึ้นนำไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ ลูกก็สามร้อยมีอาชีพผมด้วยนะครับ อาชีพคนภาคเผื่อมาลูกก็สิบบาทเอาหมดครับตอนนี้ห้าบาทสิบบาทเลยครับ แล้วไม่ทันครับโมลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ ดูว่าช้ามุมนี้อีกครั้งครับ ดูครับว่า โอ้ไปไหมเจ็ดยิงมาชนเสาครับสิทธิพรนะครับ ราชพฤกษ์ก็ต้องลุ้นต่อนะครับราชพฤกษ์ตอนนี้ มีอยู่สิบสามเนี่ยชนะก็จะเป็นสิบหกนะครับ ชนะนี้นี่การันตีอีกหนึ่งทีมเลยนะครับ แล้วดูจังหวะนี้ขวาก่อนนะครับด้านของกัปตันทีมครับ อาชิตานพพวง เผาเพต่อครับด้านของจุฬานะครับเผาเพนี่เป็นทางด้านของหลักชัยพลโยธานะครับ ซีซ่า ตรงกลาง ซีซ่า ริมเส้นพยายามจะปาดเข้าในแต่ว่ายังไม่ผ่านสิทธิพรนะครับ จ่ายข้ามหลอกมาเอาเป็นเตะมุมนะครับแล้วเล่นไวแล้วสอดขึ้นมาแต่ว่ายิงไม่ดีแล้วยิงครั้งมาแล้วครับลูกแรก มาแล้วครับทางด้านของจุฬาครับ พอเพได้มาแล้วหนึ่งประตูครับหลักชัยพลโยธาครับฉวงการเล่นไวนะครับ ยิงมาไม่ได้ครับ ยังติดเซฟนะครับวรชิตนะครับหนักไว้ได้ครับ แต่ว่าฟาวต่อก็ไม่ได้นะครับด้านของจุฬานะครับฟาวอีกก็จะโดนจุดโทษจุดสองอีกนะครับ ก็ต้องระวังฟาวต่อแล้วดูจังหวะนี้อาชิตะขวางกลับมาต่อขึ้นมาตรงกลางไม่ผ่านนะครับพยายามจะจ่ายตัดเข้ามาด้านในนะครับสามสิบเจ็ดวิฟาวไม่ได้ทั้งสองทีมครับฟาวโดนจุดโทษจุดสองทั้งสองทีมนะครับ สามสิบสองวินาที จุฬาต้องการอีกหนึ่งประตูราชพฤกษ์ก็ต้องการยันไว้นะครับ ชนะนี่ขึ้นอันดับสองเลยนะครับนั่นของราชพฤกษ์ เจษฎา ซีซ่าสิบแปดวิครับยกมา บอลแรงไปครับจังหวะนี้ เปิดขว้างมาลึกวรชิตสวนไว้เลยครับสิบวินาทีครับคืนกลับมาตรงกลาง ไม่กล้าตัดฟาวล์นะครับครองบอลอยู่ โอ้ดูครับครองบอลเล่นอยู่จนหมดเวลาเลยครับ จังหวะครองบอลของอิทธิเดชนะครับ หมดเวลาครับคู่นี้เป็นทางของราชพฤกษ์ครับเอาชนะจุฬาไปสนุกเลยครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับเก็บ
ครับตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะโอกาสเข้ารอบ Final Four สดใสครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับกับทีมมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ครับตอนนี้อยู่กับน้องโอ๊ตอาชิตะนพพวงน้องโอ๊ตสวัสดีครับ เป็นไงบ้างวันนี้เอาชนะจุฬาไปได้แบบเสียวมากเลย
ก็ รู้สึกดีมากเลยครับ เพราะว่าเราเก็บแต้มไม่ได้มาสองนัดติด ก็นัดนี้มาปลดล็อกชัยชนะได้ครับ ก็รู้สึกดีมากครับ
นัดนี้นี่คุยกันยังไงก่อน ก่อนที่จะเริ่มเกมเพราะว่าเราต้องการแต้มมากเลย
ก็ ไป ศึกษาเทปของจุฬาครับว่าเขาเล่นกันยังไง แล้วเราก็เอานำมาปรับแก้ไขแล้วก็มาแก้ไขหน้างานครับ
เกมนี้นี่คือนำไปก่อน สองศูนย์ แล้วพอมาโดนลูกตีไข่แตกเนี่ย ตอนนั้นกดดันไหม
เอ่อกดดันมากเลยครับ แต่ก็พยายามบอกเพื่อนร่วมทีมแล้วก็น้องๆครับว่า เราทำได้ช่วยกันเล่นได้เราชนะได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับรอบ Final Four เนี่ยก็น่าจะมีความยาก ตอนนี้เรา จะเตรียมยังไงกับรอบ Final Four
ก็ต้องกลับไปซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเจอใครพวกเราก็พร้อมสู้ได้ทุกทีมครับ
เดี๋ยวนัดสุดท้ายก็จะเล่นในบ้านด้วย จะเป็นเจ้าภาพด้วยเอ่อจะเอาสักสามแต้มเลยไหม
ก็ในบ้านก็น่าจะสามแต้มครับ เพราะว่าในบ้านเสียไม่ได้ครับ
ในในฐานะกัปตันทีมวันนี้เรายังมีตรงจุดไหนในรูปเกมของเราที่มันยังต้องปรับปรุงหรือว่าแก้ไขนะ
เรื่องเอ่อ ความเข้าใจในการ ในการเล่นบางจังหวะครับ เพราะว่าบางทีก็เป็น น้องมาเพิ่งมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังไม่ค่อยเข้าขากันมาก แต่ถือว่าทำได้ดีแล้วครับ
โอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เมื่อกี้มีกองเชียร์มาเชียร์กันแบบหนาแน่นเลยวันนี้อยากจะขอบคุณรายกองเชียร์ที่ตามมาให้กำลังใจครับ
ก็ขอขอบคุณกองเชียร์ทุกคนนะครับ ที่ช่วยส่งกำลังใจให้ทีมราชพฤกษ์ของเราครับ
นัดหน้า
เราทำเต็มที่แน่นอนครับ
นัดหน้าตามเชียร์ต่อด้วย
นัดหน้าฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
โอเคก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับแล้วก็น้องโอ๊ตพร้อมเพื่อนๆนะครับขอให้มีผลงานที่ดีในสุดท้ายแล้วก็เข้าไปเล่นรอบ Final Four ขอให้ผลงานดีต่อเนื่องวันนี้ขอบคุณครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับแล้วก็ช่วงท้ายรายการก็ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับก็เตรียมตัวพบกับการแข่งขันฟุตซอลลีกของ ไอ เอ็ม เอ Thailand ในรุ่นเฟรชชี่ครับก็คือน้องๆมหาวิทยาลัยปีหนึ่งล้วนๆครับทุกทีมครับแล้วก็ในส่วนของ Women University นะครับก็เป็นการแข่งขันของน้องๆนักกีฬาฟุตซอลหญิงนะครับในเดือนมีนาคมนี้จะเริ่มแล้วนะครับรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็ติดตามเชียร์กันได้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ในรายการเส้นทางกีฬาของเรานะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ